อ่ะเดี๋ยวเกมต่อไปเกมนี้เกมนี้
ครับ
นะครับก็เป็นหนึ่งเกมที่คุณก็ออฟโรดเขาตั้งใจ อยากจะมาเล่นกับทุกๆคนนะครับนั่นคือเกมเหยียบลูกโป่ง เดี๋ยวดูกติกากันก่อนครับกติกาคือเราจะมีการแรนดอมตัวแทนของแต่ละคณะนะครับตัวแทนคณะสิบห้าคนสิบห้าคนนี้ก็จะมีลูกโป่ง ติดอยู่ที่ข้อเท้าอ่า น่าจะเคยเล่นกันเนาะแล้วก็เราจะมีเวลาสิบนาที ในการที่คุณเนี่ยจะต้องไปเหยียบลูกโป่งของคณะอื่นๆให้แตกให้เหลือน้อยที่สุดนึกออกไหมนะพอครบสิบนาทีเราจะดูว่าคณะไหนเหลือจำนวนคนมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะ
ผมขอปรับเวลาครับผมว่าสิบนาทีมากไป
อ่ะ อ่ะ
ห้านาที
ห้านาที
ใช่
ห้านาทีโอเคนะหรือถ้าเหยียบหมดก่อนนะครับก็ถือว่าชนะไปเลยไม่ต้องครบห้านาทีก็ได้
ชนะไปเลย อย่าลืมวันนี้ผมมีรางวัลสุดพิเศษให้ทุกคนนะครับหมายถึงว่าคณะไหนที่ชนะแบบผมมีรางวัลให้
ครับ อ่า
จริง
โอเคเดี๋ยวมีรางวัลพิเศษจากออฟโรดเตรียมมาให้ด้วยเนาะเข้าใจกติกานะเข้าใจนะฮะซึ่งเดี๋ยวใครที่โดนเหยียบลูกโป่งแตกปุ๊บต้องรบกวนให้กลับไปที่ที่นั่งเลยเพื่อจะได้ไม่งงจะได้ไม่งงโอเคไหม เกมนี้เดี๋ยวออฟโรดเล่นด้วย
ครับ
เล่นด้วยแต่ออฟโรดออฟโรดเป็น เป็นตัวฟรีไหม
ได้ผมเป็นตัวก่อกวน
ออฟโรดจะไม่มีจะไม่มีลูกโป่งแต่อยากไปเหยียบใครเหยียบได้เลย โอเคปะ เขาอยากจะไปเหยียบของใครเขาเหยียบได้เลย อ่าเขาเป็นตัวฟรีเขาเป็นตัวฟรี โอเค
Some slight amendments to the rules that are on the screen. The game will only last for five minutes. If your balloon has been popped, please return to your seat to prevent any confusion. And Off-Road will also be playing, um, but he will not be representing any team. He will be stepping on balloons as he pleases.
พื้นที่พื้นที่คือตรงไหนครับสนามสำหรับเกมนี้
โห
สนามเกมนี้คือยังไงยาวนี้เหรอไม่งั้นมันจะมันมันจะยากมากเลยนะเอาครึ่งเดียวไหม
อุ้ยผมว่าครึ่งหนึ่งครึ่งสนามดีกว่า
ครึ่งเดียวหรือหรือตรงกลางเอางี้พี่อาร์ตว่างี้สีแดงนี้จนถึงสีน้ำตาลดีไหม ดีไหมเยอะไหม
ได้ครับสีแดงตรงกลางนี้จนถึงขอบสีน้ำตาลนี้
เออถึงขอบสีน้ำตาลนี้ดีไหมให้ให้มาเล่นกันตรงกลางเนาะอาจจะยาวหน่อยจะยาวหน่อยแต่ว่าน้ำตาล
นี่ในกรอบนี้ ใช่ สี่เหลี่ยมผืนผ้า
ถึงกรอบสีแดงนะถึงเส้นสีแดงหรือยังไงดีคุณ
เดี๋ยวนะ
น้ำตาลนู้นถึงน้ำตาลนู้น
อ๋อได้
อ่ะโอเคเป็นน้ำตาลนี้ถึงน้ำตาลนี้ โอเคเนาะจะได้แบบว่าสามารถเหยียบกันได้ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราแรนดอมเลยโอเคไหมฮะดูหมายเลขเลยมาเลยครับอ่าสีเขียวนะครับคณะเหลือแต่เศษ อ่ะสักครู่สักครู่ครับ แป๊บนึงนะโอเค คณะเหลือแต่เศษเมืองศาสตร์หมายเลขตามนี้เลยลงมาเลย ลงมาเลยครับลงมาเลยครับ
If you see your number on the screen, please come down to the floor.
อ่ะสีเขียวเดี๋ยวคุณยืนยืนหน้ายืนหน้าสี ตัวเองเลย แล้วก็ ถัดมา พยายามศาสตร์นะครับ ลงมาเลยครับลงมาเลยครับสิบห้าคนลงมาเลยครับผมใครที่มีหมายเลขตามนี้ ยืนยืนยืนด้านหน้ายืนด้านหน้าทีมตัวเองก่อนเดี๋ยวให้ติดอุปกรณ์ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยลงสนาม
เฮ้ย
มา
เอางี้เราจะ
ยังไงดีครับรถ
เราเราเราห้ามใช้วิธีโกงกันนะครับเรา
นะฮะ
เราเราจะไม่รุนแรงกันเราจะเล่นแต่ว่าเอาปลอดภัย
อ่าเน้นความปลอดภัยเป็นหลักก่อน
อ่า เราใช่เราจะไม่แบบไปกระแทกเขา
อะไรอย่างนี้ก็คือจะต้องแบบอย่างนี้
ใช่ แต่ว่าอ่อนไม่ได้
อ่า โอเคได้ครับขอบคุณมาก
ให้เขาคิดคิดคิดให้เขาคิด บูมกันว่าเราอยากดูแบบไหน
ให้เวลาคิดหนึ่งนาที
อ่า
คิด การบูมอ่ามาฮอปโรดอยากเห็น
อ่า อยากเห็นอยากเห็น
อันนี้จะไปรวมกับกับกองเชียร์ด้วย
จะไปรวมกับคะแนนตอนนี้ผมกำลังคิดคะแนนติดวิสัยอยู่
อ่า คะแนนของกองเชียร์ด้วย ใช่ โอเค
ช่วยแปลให้หน่อยได้ไหมครับ
มาหนึ่งนาที มาเร็วคิดเลยนะ อ่าได้ยังได้ยังบริหารธุรกิจเพื่อศิลปินบูมบูมได้ไหมได้ยังได้เปล่า แต่บูมบูมบูมคืออะไร
ไหนไหนไหน
อ่า แบบแล้วมันสู้ๆเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบปลุกขวัญแล้วก็มันจับเนี่ย เข้าใจไหม เหลือแค่เศษเงินศาสตร์บูมอะบูมเข้าใจไหม แบบเหลือแค่เศษเงินศาสตร์แต่ก็สู้ไว้อะไรเงี้ยได้หมดเลยเออ อ่าอะไรประมาณนี้ เออ โอ้ยมาแล้วนะเขามาแล้วนะโอเคย้ำอีกทีนะเราเล่นกันห้านาทีเท่านั้นแล้วก็สนุกสนุกนะทุกคนไม่ต้องแบบโอ้โหจริงจังกันแบบ
ใช่
อะไรขนาดนั้น
เอาเรื่องความปลอดภัยด้วยนะจ๊ะ
ความปลอดภัยเป็นหลัก
เออ
อ่า เดี๋ยวนะ
อะไรนะครับออฟโรดน่ารัก
เดี๋ยวนะตะกี้ก็ดีตะกี้บูมหรือทะเลาะอะไรกันหรือเปล่าฮะลักษณะเหมือนทะเลาะเหมือนมีปากเสียงโอเคอ่ะออฟโรดน่าจะบอกแล้วคุณอยากดูทีมไหนก่อน
อ่ะดูนี่ดูทีนี้พร้อมแล้วมามามาดูหน่อยดูหน่อย
อยากดูทีมไหนก่อน อ่านี่นี่มาเลยมาเลยออฟโรดมาดูออฟโรดมาดูนี่รุ่นพี่เขามาดูพร้อมนะ ฮะอ่ะทำไมมา
โอเคครับได้ครับ
สุดยอดสุดยอด
มาดูฝั่งนี้หน่อยดีกว่า
มาวิศวกรรมของติ่ง มา
วิศวกรรมของติ่งหน่อยครับ
มาเอาไหมเอาไหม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 ไหมฮะ
อยากเห็น โอเค
อ่าวงวง circle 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 round round อ่าโอเค ไม่ไหมเอาไหมไหม เอาไหม อ่าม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 าเออจะได้ฮึกเหิมได้ฮึกเหิม
สามสี่ T O T O T A B A C K โตโต้กาแบกโตโต้กาแบก
เอ๊
บูมนี้เพื่อออฟโรดเลยนะฮะโอเคเอาล่ะ สีน้ำเงินครับ เชิญเลย
อ่ะเมื่อกี้ถือว่าซ้อมเมื่อกี้ไม่เห็นนึกว่าทะเลาะกับคนข้างบ้าน
เอาจริงแล้วนะเอาจริงแล้วนะโอเคพร้อมนะเอาไหมไหมเอาไหมไหม อ่ะถือถือไม้หน่อยไหมถือไม้ไหม อ่ะคุณฟังพี่อาร์ตนิดนึงนะ เอาไหมไหมจ๊ะ อ่ะไม่เอานะอ่ะไม่เอาโอ้ยเขาเขาบอกเขามั่นใจ อ่า
เอ๊ โอ้
นี่
ย
นะฮะจังหวะมือกับจังหวะเสียงไม่ลงรอยกันนะฮะเมื่อสักครู่นี้แต่ถือว่าทำได้ดีทำได้ดีอ่ะสุดท้ายสุดท้ายมาครับ
มาเลยครับ
เหลือแต่อะไรนะเหลือแต่เศษเงินสาบพร้อมไหมจ๊ะ พร้อมไหมอ่ะแล้วคุณไม่ ร้องร้องก่อนนะ
เฮ้ยคุณต้องมั่นใจนะตอนแรกคุณตัวเต็งเลยนะเนี่ย
นะ เออเขาแบบโอ้โหเสียงดังแบบ เอาเนี่ยให้คะแนนให้คะแนนนะให้คะแนนนะคุณโก้ให้คะแนนนะฮะ โอเค เอออ่ะพร้อมนะพร้อมให้สัญญาณด้วยนะครับ
มาครับ
อ่า
นึกว่าแบบว่าใบไม้โรย คนละจังหวะเวอร์อ่ะ
โอเคมาตอนนี้ทุกคนลงสนามเชิญครับอยู่ในกรอบสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลเท่านั้น
มา
ลงมาครับมาแล้วครับพยายามสาดมาครับ ย้ำอีกที ห้านาที ลูกโป่งใครแตก ออกจากสนามนะครับกลับเข้าที่นั่งนะครับแล้วก็เล่นกันเอาแบบสนุกสนุกพอนะครับทุกคนครับเนาะความปลอดภัยเป็นหลักนะครับความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ
Can we please remind you that the game will last for five minutes? The aim is to step on the balloon of other colors and protect your own. If your balloon is burst, please go back to your seat um, and play with a lot of consideration for safety. Please be careful of slipping. Thank you.
โอเค
โอเค
be careful นะ take care of yourself นะจ๊ะ
เอาละทุกคนพร้อมไหม เอากองเชียร์พร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับไปเลยเร็วเร็วลุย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 ครับเร็วเร็วเร็ว let's go let's go let's go
Let's go ไปไป เฮ้ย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 
นะครับ ลูกโป่งใครแตกออกนะครับออกจากสนามครับลูกโป่งใครแตกออกจากสนามนะครับระวังกันด้วยนะอย่าออกจากสีน้ำตาลนะ
อะไรเนี่ย
ระวังระวังระวัง
อย่าออกนะ
ระวังครับระวังครับ
อย่านะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เร็ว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  เร็วครับเร็วครับระวังครับระวังนะเร็วครับเร็วครับเร็ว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 
อะไรเนี่ย โอ้ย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  เฮ้ยอะไรอะไรเนี่ยโอ้ยมีคนยกขาว่ะ
ระวังนะระวัง โอเค
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอ่าลูกโป่งแตกออกจากสนามเลยครับ เร็วครับเร็วครับ โอ้โหมี ระวังระวังระวังห้ามออกจากสีน้ำตาลห้ามออกจากสีน้ำตาลครับ
โอ้อะ
เร็ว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 
อะไรอะไร อะไรนะอะไรนะ
โอ้โหเร็วครับระวังระวังระวังครับระวังครับ อ่าคนไหนลูกโป่งแตกแล้วออกจากสนามเลยนะครับ ผ่านไปแล้วหนึ่งนาที ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีระวังนะระวังนะ ระวังนะเร็ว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  เฮ้ยเฮ้ยเร็ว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  เร็วครับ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 
ใครลูกโป่งแตกแล้วออกจากสนามเลยนะจ๊ะ
ไปลูกโป่งแตกออกจากสนามเลยนะ ฮึบฮึบ
โอ้โห
เร็วครับเร็วครับอุ้ยตอนนี้สีไหนเหลือเยอะสีไหนเหลือเยอะ ระวังนะระวังนะระวังระวังนะข้างหลังระวังระวังเร็วเร็วครับเร็วครับอุ้ยตอนนี้น่าจะออกแล้วครึ่งหนึ่งนะ
เฮ้ย เหลือสามนาทีแล้วนะจ๊ะ
สามนาทีครึ่งโดยประมาณสามนาทีครึ่งโอ้เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยเลย เฮ้ยเฮ้ยหลุดหลุด เฮ้ยเฮ้ย
ระวังนะไม่เกินสีน้ำตาลนะไม่เกินสีน้ำตาลนะครับ ไม่เกินสีน้ำตาลนะเราต้องขอบแดงด้านข้างนะครับผม
โอ้โห ไป
เหลืออีกสามนาทีเหลืออีกสามนาที เร็ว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 ครับเร็วอ้าวโอ้โห เอาละครับตอนนี้ อุ้ยอุ้ยสีแดงสีแดงสีแดงเหลือเยอะอยู่นะ
เหนื่อยปะ
เร็วเร็วเร็ว
เหนื่อยนะ
เร็ว
ไม่กิน
ระวังนะระวังนะระวังนะออฟรถออฟรถก็สามารถเปลี่ยนได้นะ อ่าคนไหนลูกโป่งแตกครับกลับที่นั่งเลยนะครับ เร็ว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 
เหนื่อยไหมครับ ไม่เหนื่อยนะ
อ่าลูกโป่งแตกแล้วไม่ควรออกจากสนามเลยนะครับ
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยหยุดหลุดออกจากเขตที่เปล่านะ ออกจากเขตที่เปล่านะจ๊ะ เฮ้ยสองนาทีแล้วสองนาที อุ้ยเขาอยู่กันเป็นอุ้ยเขาอยู่กันเป็นก้อนอ่ะโอ้โห
อ่าแล้วครับ
เขาอยู่กันเป็นก้อนอ่ะ อ้า
โอเคห้ามเกินห้ามเกินสีน้ำตาลนะห้ามเกินสีน้ำตาลนะทุกคน ห้ามเกินสีน้ำตาลนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
ห้ามเกินสีน้ำตาลนะครับโอ้ย
อุ้ยเกิดเอ้ยอ้าวอ้าวอ้าวเปล่า
สีแดงเยอะมาก
เปล่า
อย่าลืมนะถ้าหมดเวลาเรานับจำนวนคน และลูกโป่งที่เหลือเยอะที่สุดนะครับ ระวังนะระวังครับเร็ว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 เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีครึ่ง หนึ่งนาทีครึ่ง
ไป
หนึ่งนาทีครึ่ง
โอเคขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ
เร็ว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 ครับเร็วเร็วเร็ว กำลังจะเข้าสู่หนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับ ห้ามออกเกินเขตสีน้ำตาลนะ
อย่านะอย่าออกเขตนะครับ เปล่านะ เอาจริงนะ cardio นี่คือเหนื่อยเหมือนกันนะ
เหนื่อยนะ
เฮ้ย วันนี้เต็มนะครับ
เหนื่อยนะ เร็วหนึ่งนาทีสุดท้ายเร็วหนึ่งนาทีสุดท้ายโอ้โหสีแดงเหลือเยอะมากสีแดงเหลือเยอะมาก
โห แสดงเยอะมากเฮ้ยหรือว่าที่ผมไม่ได้ซี่โครงย่อนะอาจจะรวมสีที่มีเยอะที่สุดแล้วหรือเปล่า
สีแดงเหลือเยอะมาก อ่า นะครับคุณต้องลุยแล้ว
เฮ้ย
ไม่งั้นคุณเสร็จสีแดงแน่
เฮ้ยอาจจะเฮ้ย
สีแดงเหลือเยอะมาก
ในกองเชียร์ว่าไงเนี่ยขอเสียงหน่อยแล้ว
เร็วสองยี่สิบ
เย้เอา
เร็ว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 
เอาทุกคนหนีผมอยู่
ยี่สิบวินาทีสุดท้าย ยี่สิบวินาทีสุดท้ายทุกคน แล้วครับแล้วครับคนไหนลูกบอลแตกแล้วออกจากสนามนะออกจากสนามนะครับ
สิบ
เก้า
เก้าแปดเจ็ดหก ห้า สี่
สี่
สาม
สามสอง
หนึ่งหมดเวลา
หมดเวลา หยุดครับหยุดครับอ่ะกลับเข้าสีตัวเองเลยมายืนยืนก่อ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 นไปถึงรวมกันไว้รวมกันไว้รวมกันรวมกันไว้รวมกันไว้โอ้โห
ไป กลับเข้าสีตัวเอง
น่าจะเอกฉันท์นะฮะ เรามาดู ยืนยืนหน้าสีเดิมไว้ยืนหน้าสีเดิมไว้ เริ่มจากบริหารธุรกิจ เพื่อศิลปินตอนนี้ก่อนจะรับลูกโป่งมีมียาดมไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
โอ้แต่ละหนึ่งสองสาม สี่นะฮะบริหารธุรกิจเพื่อศิลปินมีทั้งหมดสี่คะแนน มาต่อมา ด้านนี้ด้านนี้ ทีม
ใครเจ็บนี่คือบอกได้นะครับเดี๋ยวเอายามาให้
เหลือ เหลือแต่เศษ เหลือเหลือแต่เศษตังค์นะครับหนึ่งสองสามนะเหลือแต่เศษตังค์สามสามคะแนน
โอ้โห
โอ้กำลังใจก็ดีมากกำลังใจก็ดีมาก
ทำไมเนี่ยทำไมเนี่ย
เหลือแต่เศษตังค์กำลังใจก็ดีมากครับ
อ๋อหรือว่าแบบมาแรงเกินเพื่อนก็เลยแบบรุมเลย
โอเค อ่า
ไม่เป็นไรเก่งมาก
และ โอเคถัดมาพยายามศาสตร์ครับหนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ดคะแนน
เก่งมาก
และสุดท้ายวิศวกรรมของปิ่นโอ้โห
โอ้โห
อาจจะไม่ต้องนับก็ได้นะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เฮ้ย
สิบเอ็ดคะแนนชนะไปเล
เฮ้ย
ย วิศว
กับของติ่งวันนี้คือสุดยอดอ่ะ
โอ้ top form มาก top form มาก top form มากแบบโอ้โหเล่นดีสุดๆนะฮะ
คือตอนแรกนะตอนแรกผมนึกว่าคณะวิศวกรรมของติ่งจะแบบโอเค energy น้อย
อ่า
แต่ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่นี่คือแบบเขาเก็บแรงไว้แบบแข่งขันไง
โอ้
อ่ะตบมือให้คณะวิศวกรรมของติ่งเลยครับ
ชนะไปเลยครับ โอเค อ่ะ ซึ่งเดี๋ยวจะมี รางวัลมอบให้เนาะเรามีรางวัลมอบให้นะฮะโอเค
ครับ มีรางวัลมอบให้ เอาน้ำคนละขวดอ่ะทีมงานขอน้ำให้กับ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวทีมงานขอน้ำหน่อยครับขอน้ำหน่อย ขอน้ำหน่อยนะฮะเดี๋ยวรบกวนขอน้ำเสิร์ฟให้กับนักกีฬาของเรานิดหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ไม่เป็นไรนะพี่
เป็นไงบ้างฮะเป็นไงบ้าง โอเคอ่ะเดี๋ยวเราขอมอบรางวัลให้กับทีมชนะก่อนนะครับวิศวกรรมของติ่งครับรับถ้วยรางวัลและขนมปี๊บไปเลยหนึ่งปี ดู รุ่นพี่ของเรา นะครับเอาน้ำมาเสิร์ฟเองเลย เน่ เป็นไงจ๊ะอ้าวใช่ไหมจ๊ะ รับได้นะรับได้นะ วิศวกรรมของติ่งส่งเสียงมาหน่อยแล้ว โอเคเรียบร้อย เอาล่ะส่วน ด้านนี้นะครับ เราไม่มีขนมปี๊บให้ แต่เรามี ปี๊บให้อย่างเดียวนะฮะ ถูกไหมเฮ้ยพวกคุณเก่งมากนะเฮ้ยจริงพวกคุณเก่งพวกคุณเก่ง อ่าใช่ไหมออฟโรดเก่งไหมเก่งมากอ่า โอเค อ่าชนะใจออฟโรดโอเคนะอ่า ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะเชิญครับมีใครจะรับน้ำเพิ่มเติมบอกได้นะ โอเคเรียบร้อยอ่ะออฟโรดจ้าเป็นไงบ้างสำหรับเกมนี้ เก่งมากเก่งมาก ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม เป็นนักกีฬาที่มีสปิริตกันอยู่แล้ว
ลองนะตบมือให้กับทุกคนหน่อยนะครับ
เก่งเก่ง
เก่งมากเก่งมาก
โอเคเอาล่ะมาถึงตอนนี้นะครับต้องบอกว่าในส่วนของเกมเนี่ยจริงๆหมดละ
ครบถ้วนแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วครบถ้วนแล้วครบถ้วนแล้วนะฮะส่วนตัวออฟโรดชอบเกมไหนมากที่สุดอ่า
โอ้
ถ้าให้เลือก
ถ้าส่วนตัวถ้าผมชอบนะผมชอบเกมเมื่อกี้
ตะกี้เลยใช่ไหม
ใช่
เหยียบลูกโป่งเนาะ
เหยียบลูกโป่งผมรู้สึกเหมือนเราย้อนวัยอีกครั้งกลับไปเป็นเฟรชชี่จริงๆแล้วก็แบบผมชอบความแบบให้แบบ
อ่าฮะ
แฟนคลับมีความสามัคคีกัน
อืม
คือแบบว่ารวมทีมกันแบบว่า
สามัคคีเนาะ
แบ่ง
สามัคคีแหละ
ใช่
ครับชาวเดอะเวย์แบบเป็นครอบครัวที่น่ารักมาก
ใช่
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ผมชอบเลยภาพนี้
ไม่ไม่คือเวลา part ไหนแบบจริงจัง จริงจังนะเขาเป็นจริงจังกับทุกเรื่องโอเคได้ครับ
ใช่ มีความสุขเนาะมีความสุขวันนี้ที่แบบได้เห็นแบบบรรยากาศนี้จริง
เนาะ มีความสุขมีความสุข ครับนี่พี่อาร์เล่านิดหนึ่งได้ไหมจริงๆเกมเนี้ยเนื่องจากเวลาเกินนะ ตัดออกนะฮะแต่คนนี้บอกว่าต้องเล่นเท่านั้นครับคนนี้ คนนี้บอก ออฟโรดบอกสารภาพจริงๆคือมันเวลามันเกินนิดนึงแต่เขาก็บอกไม่ได้อยากเล่นอยากเล่นอยากเห็นแฟนคลับมาสนุกด้วยกันแล้วเขาก็ลงไปเล่นกับพวกคุณทุกคนด้วยน่ารักมากครับตัวให้กับออฟโรดหน่อยครับ
ๆ จริง
จริงๆนี่คือเรื่องจริงเลย
อยากเห็นนะ
นะขออนุญาตแชร์มันน่ารักจริง
มันเป็นภาพมันเป็นภาพที่ที่ผมอยากเห็นมากๆเลยแบบว่าผมได้เห็นแฟนคลับแบบ มันเล่นนี้ให้เราเห็นมันเหมือนเราแบบเราใกล้ชิดกับเขามากขึ้นเราได้แบบ
ครับ
เราเป็นพี่เหมือนเหมือนเป็นรุ่นพี่ที่มาเล่นกับรุ่นน้องจริงๆอ่ะ แล้ว
อืม
ภาพแบบทุกคนมันน่ารักแล้วมันแบบดูตัวเล็กตัวน้อย หรือบางคนที่แบบว่าอาจจะแบบไม่ได้ออกกำลังกายมานานก็เดี๋ยวผมวันนี้ก็มาออกกำลังกาย
ครับ ถือโอกาสได้ออกกำลังกาย
ถูกต้อง
เพื่อจะเป็นแค่ inspiration นะกลับไปจะได้ออกกำลังกายแบบสม่ำเสมอ
ใช่เขาอาจจะกลับเล่นวันนี้เฮ้ยออกกำลังกายแล้วมีความสุข
อ๋อ
อ่าเปลี่ยนตัวเองอะไรอย่างนี้ก็ได้
จริงเห็นด้วยอ่ะเอาอย่างนี้จริงๆเดี๋ยวเราจะมีเรียกว่าเป็นโชว์พิเศษจากคุณด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยหลุดเหรอเนี่ย spoil เหรอเนี่ยบ้าบอนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวก่อนนี้เคลียร์พื้นที่ก่อน
ได้เลยครับ
นะครับจะได้ clean บริเวณส่วนนี้ก่อนเนาะอ่ะขอบคุณน้องโรสด้วยนะครั
ได้ คร
บั
บ
เดี๋ยวให้น้องลงไปพักผ่อนก่อน
อ่ะ เดี๋ยวผมขอมอบของรางวัลให้กับทีม
อ๋อทีมเชียร์ใช่ไหมที่คุณถูกใจ
ใช่
โอเค ทีมนั้น คือทีมไหนอย่างไรฮะ
ผมเก็บคะแนนพิสัยมาแล้วจิตพิสัย
จิตพิสัยจิตพิสัยจิตพิสัย
พิสัยคะแนนพิสัย
โอเคเก็บจิตพิสัยมาแล้ว
อ่ะมาพูดในส่วนของทีมผมลืมชื่อแล้วคณะ
อ่าอันนี้จะเป็น
เหลือแต่เงิน เหลือ
คณะเหลืออะไรนะเหลือแต่เศษเงินศาสตร์อ่าเหลือแต่เศษเงินศาสตร์
เหลือแต่เศษเงินสา อุ้ยกราฟตอนแรกเขาพุ่งมาก
อืม ตั้งแต่ช่วงแรกนี่เวลาเวลาเริ่มแบบนี้มันจะมีแต่นะฮะ คือกราฟช่วงแรกพุ่งมาเลย
ใช่
พุ่งมาเลยอย่างนี้เลย
ผมชอบ energy เขามาก
energy
แล้วก็จะถึงตอนสุดท้ายเขาก็ยังไม่แผ่ว
อ๋อ ยังคงพุ่งทะยานต่อ
ใช่ ยังพุ่งยังไม่แผ่วแล้วก็ส่งเสริมแบบเหมือนต่อให้สุดท้ายเขาแบบจะแพ้แต่เขาก็ช่วยในทีมตัวเอง
คือเขาส่ง ส่งเสียงเชียร์
ส่งเชียร์
แบบไม่มีหยุดไม่มียอมไม่มีอ่อมเลย
ใช่
อ๋อ
อ่าเอาไป
โอเคอันนี้คือทีมแรกที่พูดถึงนะครับต่อไปต่อไปยังไม่เฉลยยังไม่ประกาศยังไม่ประกาศยังไม่ประกาศพูดถึงความรู้สึกของแต่ละทีมก่อน
ทีมแรก ยังไม่เฉลย ส่วนทีม ใช่อ่ะ
โอเคพยายามศาสตร์
ส่วน energy พยายามศาสตร์
เป็นยังไงบ้าง
สมชื่อจริงๆเขาพยายาม
อ่าฮะ เขามีความพยายามสูงมาก
ใช่เขามีความพยายามสูงมากแล้วเขาทำได้เต็มที่มากๆอย่างที่พี่เขามาเล่นเมื่อกี้ถือว่าเขาทำได้ดีนะ
อืม อืม อ่าทำไม่ดีทำไม่ดี
อ่าเกมสุดท้ายแล้วกองเชียร์เขาก็แบบเฮ้ยเอาหน่อยเว้ย
เออ
อันนี้อันนี้แบบว่า feel แบบลูกคุณหนูแบบ feel แบบลูกพยาคนเรียนพยาบาลจริง
อ่า อ๋อ
character แบบว่าเอ้ย
ลูกแบบลูกคุณหนูเชียร์แบบเรียบร้อยนิดนึงอ่าโอเค
สู้ๆนะ น่ารักเป็นอีก energy หนึ่ง
น่ารักน่ารักโอเค
เฮ้ยคะแนนคะแนนเขาน่ารักผมว่าทีมนี้ได้สู้ได้
อ๋อ
อ่า พยายามสายจริงๆครับ พยายามต่อไปนะจ๊ะ
พยายามสั่นพยายามสั่น เดี๋ยวนะนี่ก็ลงท้ายก็พยายามต่อไปนะครับ
อ่ะ โอเคอ่ะทีนี้
โอเคถัดมา
วันนี้ top form
วิศวกรรมศาสตร์ของติ่งอ่า
ใช่
วิศวกรรมของติ่ง
โอ้โห
ยังไงทีมนี้
ตอนแรกทีมนี้คือดูแบบถ้าในเรื่องของการบูมการเชียร์แล้วเขาจะ
อ่า
drop กว่าคนอื่น
อ๋อ
ไม่แน่ใจว่านี่ทีมทุกทีมเท่ากันไหมครับ
เข้ากันหมายถึงจำนวนสมาชิกใช่ไหม
อ๋อ ใช่ใช่
พอๆกันพอๆกัน
เอาพอๆกันตอนแรกก็จะดูแบบว่ายังไม่
ครับผม
ice breaking อ่าพอเล่นไปอยู่สักพักหนึ่งเริ่มแล้ว
อ๋อ
เริ่มเป็นตัวเอง
ครับเริ่มเริ่มคุ้นเคย
เริ่มคุ้นเคย
เริ่มแบบถูกละลายพฤติกรรมเริ่มสามารถที่จะเป็นตัวตัวเองได้อย่างเต็มที่
ใช่ ถูกต้องไอ้นี่เหมือนคณะวิศวะจริงๆก็คือแหกปากตะโกน
อ่า อ่า ใช้คำว่าแหกปากนะอ่าก็คือส่งเสียงนี่แหละส่งเสียง
ส่งเสียง
ส่งเสียง
แล้วมันส่งมาจนถึงแบบว่าแบบสปิริตจนถึงแบบชนะสองเกม
โอ้
โอ้โห
โอ้จริงคือนักกีฬาเนาะเวลาแบบได้เสียงเชียร์แบบมันจะมีกำลังใจอ่ะมีพลังในการแข่งขัน
อ๋อ จนกระทั่งตอนนี้เอออ่ะ
ดูดิ เออ
เก่งมาก
โอเคเก่งมากอ่ะ
มาสู่สู่คณะที่แบบชื่อคล้ายของผมมากบริหาร
สุดท้าย บริหารธุรกิจเพื่อศิลปิน
เพื่อศิลปิน
อ่าเป็นยังไงฮะทีนี้
เอาจริงๆนะผมยอมรับเลยว่าตอนแรกผมเทใจไปให้ทีมนี้
อ๋อ อ่ะฟังให้จบก่อนนะฮะ
ไม่ ฟังก่อนฟังก่อน
เอาทำไมฮะ
มันอาจจะเหมือนสีของหนูเลยครับ
อ่า
คือ energy คู่กันมาเลย
ตีคู่สูสีกันมาเลย
ตีตีคู่แบบขี่กันมาแบบโอ้โห
อ่า
อย่างเงี้ย
อย่างนี้เลยผัดกันแซงผัดกันนำผัดกันแซงผัดกันนำแบบนี้
ใช่
ครับ
แล้วก็ไปสักพักหนึ่งเฮ้ย เขาแบบมันจะเป็น energy ที่มันมีความแบบน่ารักแบบแปลก
ความน่ารักแบบแปลกๆมันยังไงฮะอธิบายขยายความหน่อย
ๆเหมือนเหมือนความน่ารักแบบในที่นี้คือแกล้งกันเอง
เอาแกล้งกันเอง
ใช่
อ๋อ
มันจะมีความแบบว่า feel แบบแกล้งกันเองมันมีความแบบ น่ารักตรงนี้อยู่
อ่าอ่า แบบชอบแกล้งสายแกล้งสายแกล้งอ่าชอบแกล้งกันอะไรอย่างงี้
ใช่ เหมือนเป็นคณะบริหารจริงๆที่เป็น
อือฮึ
feel แบบมีมีหลาย character มาก
อ๋อ
character นู้นจะชัดไปเลย นี่ก็จะชัด
ครับ
แล้วฝั่งนี้ก็จะชัดแต่ฝั่งนี้เขาจะมีแบบคละกัน
เนาะ อันนี้คือแบบ หลากหลายมีความวาไรตี้
มัน ไม่ได้บริหารหัวใจศิลปินนะ
อ๋อ
มันมันคือคณะบริหารนะ
บริหารธุรกิจ
อ๋อ
เพื่อศิลปิน
ตอนนี้คือกำลังบริหารอารมณ์ตัวเองอยู่
ไม่
เฮ้ย
อารมณ์ของมันเป็นยังไง ไม่เขาพูดถึงความหลากหลายไง
ใช่ ถูกต้อง
พวกคนมีความแบบมันมันมีความแบบสร้างสรรค์
ใช่
จินตนาการที่แบบเฮ้ยจับทางไม่ถูก
ถูกต้อง
อะไรแบบนี้มันเป็นสีสันนะ
ใช่จนถึงตอนนี้ยังจับทางไม่ถูกเลย
เออ ใช่ เออเออเออ
แต่ว่าเป็น character พออยู่ด้วยกันแล้วมันน่ารัก
มัน
มันหลากหลาย
ลงตัว
มันลงตัวมันหลาก
มันลงตัว
มันดูไม่เบื่อ
เออ
อ่า
เจมันดูไม่เบื่อเห็นด้วย
จริง
นะฮะอ่ะ
อ่ะ
โอเคนี่เป็น character ของแต่ละคณะที่ที่ออฟโรดสัมผัสได้
character ใช่ สัมผัสได้
ดังนั้นครับจะมีเพียงคณะเดียวเท่านั้น
ดังนั้นครับ ใช่
ในเรื่องของการเชียร์ในเรื่องของการบูมในเรื่องของการแบบเป็นแบบโอ้โหเรียกว่าพลังสำคัญของการแข่งขันต้องเลือกแล้วนะ
ครับ ที่ผมโอ้โหกดดันเลยอ่ะ
ต้องเลือกแล้วนะ
ต้องเลือกแล้ว
ระหว่างด้านนี้นั่นก็คือ คณะ หรือเกษตรศาสตร์หรือจะเป็น พยาบาลศาสตร์หรือจะเป็น วิศวกรรมของติ่ง หรือว่าจะเป็นบริหารธุรกิจเพื่อศิลปินอ่า หนึ่งในสี่คณะจะมีเพียงคณะเดียวเท่านั้น
เหมือนเหมือนเก็บคะแนนจนหยดสุดท้ายจริงๆนะ
อ่าฮะ อ่า โอ้โห เอาสิ ต้องเลือกนะต้องเลือก
อ่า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 
และคณะที่ โดนใจออฟโรดมากที่สุดในวันนี้ได้แก่
ตึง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 เอาไม่ใช่ผิดผิดเพลงด้วย
ผิดเพลงครับแทมทะดำแทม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 
ทีมนั้นก็คือ วิศวกรรมของติ่งครับ โอ้ย
โอเค และนี่คือคณะที่ชนะไปนะครับวิศวกรรมของเด็ก เย้
โอ้
อ้าว มีผลิตภัณฑ์มาร์คเน่คอสเมติกมอบให้นะฮะโอเคขออนุญาตตัวแทนหนึ่งคนแล้วกันเนาะใครดี
ได้
โอเคครับคุณนะฮะปรบมือ เย้ อยากอยากจะบอกอะไรไหมตัวแทนตัวแทนออฟโรดครับขอความรู้สึกหน่อยขอความความรู้สึกหนึ่งความรู้สึกเป็นตัวแทนบอกเลยบอกอยากจะบอกอะไรออฟโรดครับ
อ่ะขอความรู้สึกดีกว่า
ก็ เออเป็นตัวแทนของคณะวิศวะ วิศวกรรมของติ่งนะคะ ก็ขอบคุณน้องออฟโรดมากนะคะ ที่วันนี้มาเป็น พี่ออฟโรดนะคะ
ใช่ เฮ้ยคุณ
เออ
คุณปีนเกลียวนะเนี่ย
ขอโทษค่ะ
คุณต้องเรียกผมว่าพี่วันนี้ผมเป็นพี่คุณ
โอ้ยขอโทษนะคะพี่ออฟโรดขอโทษอย่างยิ่งเลยค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณพี่ออฟโรดนะคะสำหรับวันนี้ที่ดูแล คณะของพวกเรามาเป็นอย่างดี แล้วก็มามอบความสุขให้พวกเราด้วยนะคะ ก็อยากจะบอกว่าพวกเราทุกคน รักพี่ออฟโรดมากเลยค่ะ
โอ้ย
ขอบคุณนะครับ
โอเคน่ารัก
แต่ว่าอยากจะบอกว่านี่คือแค่ ของรางวัลจากทางมักเน่แต่ไม่ใช่ของผม
อ๋อเหรอ
ยัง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 
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดเขายังมี ยังมีรางวัลพิเศษอีกจากออฟโรดเองซึ่งยังไงฮะอันนี้จะแจกกันตอนไหนดี
เดี๋ยว เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวจะรู้เอง
โอเคอ่ะอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
ไปก่อน
โอเคนี่ตกใจทั้งทั้งคณะเลยนะฮะทีมงานก็ตกใจนะฮะก็ออฟโรดเตรียมมาด้วยโอเคนะอ่ะแต่ว่าตอนนี้ คุณมีอีกหนึ่งความพิเศษใช่ไหม
แน่นอนครับ
โอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะฮะโอ้โห